สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ และในตอนนี้ เราก็จะมารีวิวเจ้ากล่องนี้กันนะครับ เฮ้ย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  V Fighter Verga ของค่ายดาบันโมเดลนะครับ หรือว่า V Gundam ก็ได้นั่นแหละครับ พอต่อมาแล้วมันจะเป็นยังไง มันจะเท่ขนาดไหน ไปรับชมพร้อมกันนะครับ พอต่อมาแล้วก็จะประมาณนึงนะครับ ประมาณนี้ ได้ทำการตัดเส้นกับติดดีคอไปแล้วบางส่วนนะครับ ก็ออกมาก็โอเคเลยนะครับ ยืนหล่อๆได้บายๆ แต่ถ้าติดฟันเนลครบ ยืนไม่อยู่ครับ หงายหลังครับ แต่เขาก็ให้ Action Base มานะครับ เขาจะให้ Action Base ประมาณนี้มา สองอันนะครับ แล้วก็ให้อันนี้การที่ติดฟันเนลมาด้วยนะครับ ติดทีเดียว สิบสอง อันเลยก็ได้นะครับ ก็ติดได้ลองแล้วครับ แต่มันจะดูรกเกะกะ มันจะดูเหมือนแมงมุมครับ แต่ให้อันนี้มาอันเดียว แล้วก็มีไฮเปอร์บาซูก้ามาด้วยหนึ่งกระบอก จัดว่าสวยงาม ไม่ผมไม่ได้ติดดีคอเลยนะครับ เพราะเนื่องจากขี้เกียจนะครับ แล้วก็ให้ชุดฟันเนลมา นี่ นี่ นี่แล้วก็ ตรงโน้นอีกสองอันที่ติดอยู่ที่หลังนะครับ อีกสองอัน แล้วก็ ให้แผงไซโคเฟรม สีแดงมาด้วย แต่ผมใส่สีเขียวเข้าไปแทน นี่ก็เป็นแผงเป็น part effect เอาไว้เล่นกับ funnel แต่ผมไม่ได้ใส่เพราะมันใส่กับ funnel ไม่ได้ มันต้องตัดและแต่งเอาครับ ใคร ทำได้ก็โอเคเลยครับ ถ้าทำได้ก็สวยครับ มันต้องตัดเพราะมันใส่ไม่ได้ที่ให้มา ครับ มันต้องตัดและแต่งเอา แล้วก็ ให้สติกเกอร์ฟอยล์มา เป็นสีเงินเงิน แต่ผมไม่ได้ติด เพราะผมคิดว่ามันไม่สวย มันก็เลยไม่ได้ติดไป แล้วก็ ให้ decal น้ำมาสองแผ่น แบบนี้สองแผ่น เอาแบบติดกันให้หนำใจไปเลย แต่ผมติดแค่แผ่นเดียว แล้วก็ติดไม่หมดด้วย สำหรับคนขี้เกียจ แล้วก็สติกเกอร์ อีกชุด แต่ผมติดไปแล้วบางส่วน มันจะอยู่ประมาณ ช่วงนี้ จะเป็นสติกเกอร์แปะเข้าไป มันจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แล้วก็นี่ไอ้ตรงนี้ก็สติกเกอร์ ตรงขานี้ก็สติกเกอร์ อ่า ตอนนี้เป็นชิ้นพลาสติก อันนี้สติกเกอร์ ก็ โอเคในระดับหนึ่งนะ ก็มาพูดถึงเรื่องจุดขยับกันต่อเลยนะครับ ขออนุญาตเอาโล่ออกนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเปิดไซโคเฟรมไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ มันก็จะอย่างนี้หน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นช่วงไซโคเฟรมที่แขนนะครับ แล้วก็แขนสามารถ โชว์อย่างนี้ได้ นะ ชิ้นหลุดก็มา วางไว้ก่อนครับ ก็ จะงอได้ระดับหนึ่งเลยครับ นี่ครับ แขน แต่มันเห็นตรงคอตรงเนี้ย มันเลยดูไม่ค่อยสวยครับ เนี่ยครับ ทั้งสองข้างเป็นเหมือนกันหมดครับ งอแขน ได้แค่นี้ครับ เพราะมันจะหลุดนั่นแหละครับ มือก็จะดู แง่ เห็นไหมมือก็จะดูงองแงงนิดนึงครับ มันไม่เข้าล็อกกับมันนะครับ นะปืน มือก็จะดูรับน้ำหนักปืนไม่ไหว มันต้องขยับนิดๆหน่อยๆ ขาก็หรือขยับที่ขาก็ มีมีเผาเหมือนของแท้เลยครับ เจอขยับที่ขา ก็ได้ในระดับหนึ่ง ที่ขาจะหมุนอ่า แล้วก็งอได้ประมาณนี้อ่าฮะ จับตั้งดีกว่าครับ ไม่อยากยุ่งกับมันมากครับเดี๋ยวมันหัก แล้วก็จะมีส่วนกระโปรงนะครับ ถ้าฝั่งนี้จะหลุดง่ายมากไม่รู้เป็นเหมือนกันทุกคนหรือเปล่า แล้ว thruster ช่วง thruster ไอ้เหลืองๆที่อยู่ในท่อไอพ่นพวกนี้ก็หลุดง่ายครับ นี่ ใส่เข้าไปอืม ถ้าจะยืนก็ยืนได้ครับแต่ถ้าใส่ฟันเนลไม่อยู่ หัวก็บิดได้ เงยขึ้นก็จะเป็นรูเอาไว้ใส่ข้างในก็มีไฟอยู่ใส่ไฟได้นะครับ เนี่ย ไซโคเฟรมที่อยู่ตรงช่วงเอวก็มีนะครับ แต่ น้อยมาก ข้างหลังก็ตรงหัวเข่านี้ดึงไซโคเฟรมขึ้นมาได้นะครับโชว์ไซโคเฟรม เนี่ยจะมีไซโคเฟรมเขียวๆข้างในครับ ไอพ่นก็เปิดได้ ไอ้เหลืองๆพวกนี้ที่อยู่ตรงไอพ่นพวกนี้ทุกส่วนหลุดง่ายมากครับอาจารย์ แล้วดู อันนี้มันปกติแต่นี้ It's the magic ทำได้ปะล่ะต้องคว้านะ ถึงจะเข้าส่วนไอ้ตรงตรงนี้ก็ นี่ นี่ไอ้เหลืองๆที่ตรงนี้ครับ ก็ชอบดีดออกมาครับ บางทีก็ดีดหายไปอันหนึ่งแล้วเนี่ย แต่มันแต่โชคดีผมหาเจอ มีมีมี นี่บีดหายไปแล้ว ไม่รู้ศูนย์ไหนละ ก็ได้ อยู่ เท่ ความแข็งแรงก็โอเคครับแน่นอยู่ เลยนะ แน่นเลยครับความแข็งแรงก็โอเคใช้ได้แต่ข้อมือไม่แข็งแรงครับ รับน้ำหนัก beam rifle ไม่ไหว นะมันจะอยู่งองง แง่ง นิดหน่อยนะครับ แพ็คหลังก็มีไอ้นี่มาให้เปลี่ยนนะครับชิ้นชิ้นหนึ่งชิ้นครับเอาไว้ใส่ funnel ข้างเดียวก็ได้กับอีกฝั่งนึงใส่เป็น beam saber ก็ได้ครับ แต่ผมใส่เป็นแบบนี้ไปเพราะจะได้ใส่ funnel ได้สิบสองอันทีเดียวเลยครับ นี่คือส่วน funnel ก็ ตรงนี้จะแน่นหน่อยครับไอ้ตรงข้อพับของเนี่ยจะใส่ยากหน่อยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยทุกอันเลยครับจะใส่ยาก เวลางอก็จะ ประมาณนี้ นะ เท่ เลย นี่ โลที่ให้มา อาจจะมีเขอะนะครับเพราะ เช็ดไม่เกลี้ยง เช็ดกับไอ้นั่นไม่เกลี้ยง เอ็กซ์ ยี่สิบ ข้างหลังก็ประมาณนี้ เอาอันนี้ก็ประกบเข้ากับ ส่วนตรงนี้ได้นะครับมันให้มาพอดีตรงนี้ก็จะมี ตรงนี้ก็จะมี beam saber อยู่ครับ เลื่อนได้นะครับเอา beam ออกมาก็ นั่นแหละครับ จะไม่เลื่อนครับ ใส่เข้าไป วีก็ยืนรอๆได้นะครับ หรือนูก็ได้นะครับแล้วแต่คนจะเรียก อืม ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการซื้อ Gunpla ตัวอื่นต่อไป ต่อ Gunpla ตัวไหนก็ได้ที่คุณอยากต่อ ขอบคุณครับ บายจ้า